จะได้ไหม
เขาบอกว่ามันจบอะ เราก็ไม่รู้จะจบแบบไหน
จบแบบไหน <laughs>
ก็มั่นใจ 100% นะคะ เพราะว่าของทุกอย่างอะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ลองด้วยตัวเองอะเราจะไม่รู้หรอก ต่อให้100 คน10 คนพูดอะมันเราก็ไม่เชื่อหรอก แต่ถ้าเราลองเปิดใจว่าอันเนี้ยมันดีนะ คือมันต้องลองด้วยตัวเองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันมากับอาจารย์สหภาพ กาญจนหิรัญพลค่ะ วันนี้เรายืนอยู่ที่อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ เราอยู่ที่สวนทุเรียนแห่งหนึ่งเป็นทุเรียนหมอนทองแล้วก็พวงมณีนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันดีกว่า
สวัสดีค่ะชื่อกันนิกาวงวันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องบีเนาะ
ค่ะชื่อบี
ที่นี่พื้นที่ตรงนี้
พื้นที่ตำบลวังแซมอำเภอมะขามค่ะ
บ้าน ตำบลวังแซมอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนอายุกี่ปีคะเนี่ย
ประมาณ 9-10 ปีค่ะ
9 ถึง 10 ปี ตรงนี้อยู่บนพื้นที่3 ไร่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแปลงหนึ่งของหลาย ๆ แปลง
ค่ะ เป็นแปลงหนึ่ง
<laughs> ก็ เป็นแปลงหนึ่งน้องบีก็จะมีที่จะมีสวนทุเรียนซึ่งก็หลายแปลงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปลงหนึ่งที่น้องบีบอกว่า ตัวเองก็ดูแลมาตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปลูกเอง
ปลูกเองมาตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ เลย แล้วตอนนี้ก็คืออายุเขาเนี่ยประมาณ 9 ปีถึง 10 ปีแล้ว
ค่ะ
ถามน้องบีก่อนดีกว่าว่าใช้มากี่ปีแล้วนะคะ
เข้าปีที่ 4ค่ะ
เข้าปีที่ 4เข้าปีที่4เนี่ยก็ต้องย้อนหลังกลับไปเนาะประมาณเมื่อประมาณสัก5 ปีที่แล้ว 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยทุเรียนมันเริ่มมีลูกยังคะในตอนนั้น ก่อนที่จะเจอผลิตภัณฑ์คู่หู
มีแต่ว่าไม่เต็มที่ค่ะ
มันมีอาการยังไงบ้างในเรื่องของต้นของใบของลูกค่ะ
มันต้นทุเรียนมันก็อายุยังน้อยแล้ว
ค่ะ
การรัดอ่อนมันก็รัดง่ายพอ
ค่ะ
รัดปุ๊บลูกมันก็สลัดเยอะเหลือน้อยค่ะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ก็คือใช้ตามท้องตลาดเลย
ใช่ ใช่ค่ะเปลี่ยน
เยอะไหมคะ หลายตัวไหมคะ ที่เราต้องใช้อ่ะ
ผัดเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็หลายตัวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรนักเพราะว่าแฟนเขาเป็นคนซื้อเป็นคนหา
อ๋อแต่เรารู้ว่ามันหลายอย่างมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้พอหลังจากที่พอแฟนไม่อยู่แล้วเนี่ยเราทำเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูเพราะเรารู้สึกว่ามันน้อยด้วย
ใช่ค่ะ มันใช้แค่ตัวเดียวเราไม่ต้องเอาอะไรมาช่วย
เหรอคะ ก็คือมีแค่ชุดนี้
ค่ะ
แล้วก็ความแตกต่างที่ชัดเจนเลยอะค่ะ มันเป็นยังไงบ้าง
ใบมันก็สวยขึ้นดีขึ้น
ใบใหญ่เนาะ
ใบใหญ่ขึ้นเขียว
ใบใหญ่ใบหนา
เข้มขึ้น
อันนี้คือส่วนของใบแล้วก็
แล้วก็
ลูก
ลูกก็ออกดอกง่ายขึ้นติดดีขึ้น
ออกดอกง่ายขึ้นหมายถึงว่าที่นี่ก็คือทำสาร
ทำสารค่ะ
ทำสารเหมือนกัน
แต่แปลงที่ไม่ทำสารก็ออกเหมือนกัน
ก็ออกเหมือนกัน
ก็ดกเหมือนกัน
แล้ว
ก็มั่นใจ 100% นะคะเพราะว่าของทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ลองด้วยตัวเองเราจะไม่รู้หรอก
อืม
ต่อให้100 คน10 คนพูดมันเราก็ไม่เชื่อหรอก
อืมอืม
แต่ถ้าเราลองเปิดใจว่าอันเนี้ยมันดีนะ คือมันต้องลองด้วยตัวเองด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าที่ใช้มาก็คือแบบโอเคอยู่
อืม
คือเราผ่านจุดนั้นมาได้จุดที่เราต้องทำคนเดียวแบบว่า
อา
เราก็กลัวอยู่นะถ้าเราใช้แค่นี้อันเดียวอะ
ค่ะ อา
แล้ว
จะได้ไหม
เขาบอกว่ามันจบอะ
อา
เราก็ไม่รู้จะจบแบบไหน
จบแบบไหน <laughs> อ๋อ
แต่มันก็ผ่านไปได้พอเราผ่านปีแรกแล้วปี2ปี3มันคือเราไม่ต้องปรึกษาใครแล้วเราก็ทำได้เลย
อา มันก็อาจจะเกิดความวิตก
เพิ่มความมั่นใจได้เลยเพราะชาวสวนอะอย่างที่รู้คือมันปีหนึ่งมันได้หนเดียว
ค่ะ ค่ะ
คือพลาดแล้วเราก็คือพลาดเลยเราต้องเริ่มใหม่เลย
อืม
ต้องปีหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องบอกว่าน้องบีนี่สุดยอดมากคือกล้าที่จะเปลี่ยนอะกล้าที่จะลองอะคือแต่ว่าก่อนที่จะลองแสดงว่าเราก็ต้องเห็นต้องรู้ก่อนใช่ไหมไปดูสวนไหนมาหรือเปล่าคะหรือว่าศึกษาจากอะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ ก็ศึกษาบ้างเปิดดูที่ พี่ลงใน YouTube อะค่ะ
อ๋อแต่เดิม
มันก็ช่วยให้เราสร้างความมั่นใจได้บ้าง
อา
ที่เราจะลองมาใช้อะ
อ๋อ
ครับก็ขอบคุณน้องบีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาสัมภาษณ์ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนก็ดูอยู่เหมือนอย่างน้องบีได้เห็นในคลิปใน YouTube ก็นำมาใช้เหมือนกันเลยนะครับก็เชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะครับที่ดูอยู่ เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรแล้วก็เกษตรกรรมไทยยั่งยืนอีกครั้งนะครับให้ใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่าง ถ้าจะให้ ผลดี สมบูรณ์แบบต้องมีคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรด้วยฝากทุกท่านด้วยนะครับยิ่งใช้นานดินจะดีต้นไม้จะดี นะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมกันกับพวกเรานะครับคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็หญิงเกษตรนะครับก็ช่วงนี้เราทั้ง3คนก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
WorldPlant หญิงเกษตรใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้ เย้